เราไม่เจอกันแล้วเนอะ
อืม
ผมพูดจริงๆนะ
สุดจริง
เพราะว่าพระยุคปรมาจารย์เหล่านี้หมดไปเราจึงต้องมาใช้ยุคลูกศิษย์ หรือย้อนยุค
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น
นะครับ คือต้องบอกนะว่าพระแบบนี้เป็นพระที่คนเล่นเป็นหรือเศรษฐีเขาหา อ่าก็จะเป็นพระที่เซียนพระเนี่ยรู้เลยว่าใครอยากได้ก็จะเอาไปแนะนำให้นะ เศรษฐี อ่าแต่สิ่งที่ผมมามาเข้าไลฟ์เนี่ยให้คนที่ไม่เข้าเพิ่งเข้าสู่วงการพระได้รู้จัก ดังนั้นบางคนน่ะเขาไม่เคยเห็นเขาก็เลยไม่รู้ค่านิยม หรือไม่รู้ความเป็นมาเป็นไป ผมพูดเสมอว่าผมอยากให้พระทุกองค์อยู่ในหน้าจอแล้วให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็บอกเขา จะช่วยอนุรักษ์วงการพระได้ทางหนึ่งครับ